ครับวันนี้ผมก็จะมาทำการวิเคราะห์การทำนายหุ้นของ Uber นะครับ หรือว่า Stock Uber นะครับ โดยใช้โมเดล Machine Learning นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ผมทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ขออธิบายจากโค้ดที่ผมทำไว้แล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็นะครับ ก็จะ import library ก่อนนะครับ ก็จะมี from sklearn svm import svr นะครับ ก็จะเป็น support vector machine นะครับ ก็จะเป็นอัลกอริทึมที่สามารถ ช่วยจำแนกปัญหาการจำแนกข้อมูลนะครับ แล้วก็ import numpy import pandas นะครับ แล้วก็ import matplotlib นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการนำเข้า data นะครับ ก็ จาก uber dot csv นะครับ ซึ่งก็อัปโหลดไว้ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาเรียกดูข้อมูลนะครับ ชุดข้อมูลนี้ก็จะประกอบไปด้วย date นะครับ ก็คือวันที่ แล้วก็ open ก็จะเป็นราคาเปิดนะครับ high จะเป็นราคา ขึ้นสูงสุดนะครับ แล้วก็ low จะเป็นราคาต่ำสุดนะครับ ส่วน close ก็จะเป็นราคาปิดนะครับ ส่วน เอ ดี เจ เอ ดี เจ cost ก็จะเป็น ราคาที่หักทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งปันผลนะครับ ส่วน volume นี้ก็จะเป็น ปริมาณการซื้อขายนะครับ Data ที่ผมใช้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จนถึงวันที่เอ่อ สามสิบ กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะใช้ชุดข้อมูลนี้ในการฝึกนะครับ ยกเว้นแถวสุดท้ายนะครับ เพื่อดูว่าแบบจำลองนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ผมก็จะทำนายตรงค่า เอ ดี เจ เอ ดี เจ close นะครับ ก็คือราคาที่มันหักทุกอย่างแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะจัดเก็บแล้วก็ แสดงข้อมูลแถวสุดท้ายนะครับ เป็นค่าที่เราต้องการทำนายนะครับ โดย actual price เท่ากับ df dot tail หนึ่ง นะครับ แล้วก็แสดง actual price นะครับ ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเตรียมข้อมูลสำหรับการฝึกโมเดลนะครับ โดยเอาข้อมูลทั้งหมดยกเว้นแถวสุดท้ายนะครับ ก็จะ df เท่ากับ df dot head range df ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็แสดง df นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้ก็จะออกมาทุกตัวยกเว้นตัวสุดท้ายก็คือวันที่ สามสิบ นะครับ ต่อมาผมก็จะ create empty list นะครับ โดยตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ก็คือ day เท่ากับเซตว่าง แล้วก็ adj close price เท่ากับไอ้นี่นะครับ เซตว่างเนี้ยนะครับ แล้วก็ต่อมาผมก็จะเอาเฉพาะค่า date แล้วก็ค่า adj close นะครับ ก็จะสร้างตัวแปรสองตัวนะครับ ก็คือ df เอ่อ underscore day นี่นะครับ เท่ากับ df.loc แล้วก็ date นะครับ แล้วก็ df adj close นะครับ เท่ากับ df.loc adj close นะครับ ต่อมาผมก็จะสร้างชุดข้อมูลของ date แล้วก็ adj close นะครับ ทำไมเลื่อนลงไม่ได้เนี่ย ก็จะได้ for day in df that day นะครับ underscore day นะครับ แล้วก็ day append ให้ day split เป็นค่าเป็น int นะครับ แล้วก็ค่า index เป็น สอง นะครับ แล้วก็สำหรับ adj close price นะครับ in df adj close นะครับ ก็ append ให้เป็น float adj close price นะครับ ต่อมาเราก็มาดูค่า day นะครับ ค่า day ที่ทำออกมาก็นี่นะครับหนึ่งถึงยี่สิบเก้า นะครับ ไม่มีวันที่ สามสิบ นะครับ ในข้อมูลมันก็วันที่มันก็อาจจะมีหายบ้างนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นมันก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับ ต่อมานี้ก็จะเป็นค่า adj close price นะครับ ต่อมาผมก็จะสร้างโมเดล สาม โมเดลนะครับ เพื่อทำนายการคาดการณ์นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น linear นะครับ ก็ให้ linear S V R นะครับ เท่ากับ S V R kernel linear นะครับ ให้ค่า c เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ linear fix day นะครับ แล้วก็ adj close ค่าที่เราทำนายนะครับ ต้องการทำนายนะครับ ต่อมาก็จะเป็น poly นะครับ หรือว่า polynomial นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น poly แล้วก็ kernel เท่ากับ poly แล้วก็เพิ่ม degree มาเท่ากับ สอง นะครับ poly S V R fit day เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่าที่ต้องการทำนายครับ ต่อมาก็จะเป็นเอ่อเป็นโครงข่ายแบบไปข้างหน้านะครับ radius basis function นะครับ หรือว่า R B F เนี่ยนะครับ ก็ให้ R B F นะครับ แล้วก็ kernel เท่ากับ R B F นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าแกมมาเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ แล้วก็ fit day แล้วก็ adj close price นะครับ เลื่อนลงยากจัง ทำไมไม่ลงวะ อ่า ต่อมาผมก็จะพอตแบบจำลองนะครับ ก็ P L T figure เท่ากับ fig size สิบหก ต่อ แปด นะครับ แล้วก็ scatter day แล้วก็ไอ้ค่าที่ต้องการทำงานนี่ครับ แล้วก็ color black นะครับ label ก็เป็น date นะครับ แล้วก็ P L T plot day เอ่อ linear นะครับ S V R predict day predict วันที่ต้องการทำนายนะครับ แล้วก็ color Red นะครับ ให้เป็น red นะครับ label ก็จะเป็น linear model นะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ บี เอฟ นะครับ แล้วก็ polynomial นะครับ เหมือนเดิมครับ อาร์ บี เอฟ ก็จะเป็น green นะครับ polynomial ก็จะเป็น orange ครับ แล้วก็ให้ x label เป็น หนึ่งนะครับ แล้วก็ y เป็น adj close price นะครับ dollar sign ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นกราฟที่ได้นะครับ จากกราฟนี้นะครับเอ่อไอ้ตรงจุดดำๆเนี่ยนะครับ ก็คือข้อมูลจริงนะครับ คือค่าที่แท้จริงของ Uber นะครับ ของหุ้นหุ้น Uber ครับสำหรับวันที่กำหนดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า นี้นะครับเลื่อนลงยากจัง สามสิบ จากภาพรวมนี้ก็ดูเหมือนว่า บี อาร์ เอฟ นะครับ ก็คือเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ บี อาร์ เอฟ Model เนี่ย จะทำได้ดีที่สุดนะครับ เพราะข้อมูลจริงก็จะไปกระจุกอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ใกล้ก็ใกล้เคียงอะครับ ใกล้เคียงกับ อาร์ บี เอฟ มากที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการแสดงการคาดการณ์สำหรับวันที่ สามสิบ นะครับ โดยแสดงค่าทั้ง สาม โมเดลเลยนะครับ ก็ให้ print อาร์ บี เอฟ นะครับ แล้วก็ predict day นะครับ แล้วก็ linear predict day นะครับ แล้วก็ poly predict day นะครับ ค่าที่ออกมาก็จะเป็น สี่สิบสอง นะครับ ของ อาร์ บี เอฟ นะครับ แล้วก็ linear ก็จะได้ สี่สิบหก นะครับ ส่วน polynomial ก็จะได้ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่าจริงของไอตัวนี้นะครับ adj close ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง อาร์ บี เอฟ ก็ทำนายได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ